ทุกคนวันนี้ อากาศติดลบอีกแล้วนะคะทุกคนจ้า หนาวอีกตามเคยละจ้าพี่น้อง ถนนก็ลื่นขับรถเร็วไม่ได้จ้า เห็นไหมคะ ติดลบสิบสององศานะคะทุกคน ถนนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะข้างทางหิมะขาวเหมือนเดิม พอเข้าหน้าหนาวแล้วจ้า ตอนนี้ก็ ลบ สิบสององศาเย็นค่ะพี่น้อง เย็นมากค่ะพี่น้องจ๋า ถนนก็จะลื่น นี่นี่ คนจ๋า นี่ ประมาณนี้นะจ้า เดินทางเหมือนเดิมจ้า พี่น้อง ให้ดูข้างทางพี่น้อง ให้ดูขอบทางเห็นไหมหิมะขาวไปหมดเลยจ้าดู น้องจ๋า ดูขอบ ขอบทางพี่น้องมีแต่หิมะขาวเลยจ้าพี่น้องจ๋า นะจ้า เห็นบ่พี่น้อง หิมะขาวไปหมดเลย หิมะทั้งนั้นเลย ทางโน้นก็ อืมสวยงามมากนะคะทุกคน ดูสิขา หิมะ หิมะขาวใสสะอาดมากอันนี้อยู่นอกเมืองเลยจ้าพี่น้อง อันนี้พิกุลมานอกเมืองนะคะ มาตลาดค่ะ มาดูของจ้าพี่น้องจ๋า เห็นไหมจ้า อันนี้ไม่ใช่ในเมืองหลวงนะคะชานเมืองหลวงจ้า อุ้ยนกนกนกอืม ทำไมเธอต้องมาเกาะ กลางถนนอย่างนี้ เธอยังอยู่อยู่เหรอนึกว่าเธอบินไปอยู่หน้าร้อนแล้ว ก็เหลือเป็นบางนกแล้วเนาะจ้า ก็เหลือเป็นบางนกที่ว่าเขายังอยู่เมืองหนาวได้แล้วเนาะทุกคน เห็นไหม ให้ดูความสวยงาม ความสวยงามของหิมะ อืม โอ้ยโอ้ย อืม โอ้โอ้โอ้ยมือถือกล่องพี่น้อง อยากให้เห็นความสวยงามพี่น้อง หน้าหนาวของประเทศฟินแลนด์ก็จะมีหิมะเยอะ ทุกคนจ๋า ให้ดูนะคะ สวยงามจริงๆนะคะทุกคน เบิ่งเบิ่งพี่น้อง สวยงามนะคะ สวยงามไปหมดเลยจ้าทุกคน ติดไฟแดงด้วย อืม แค่นี้นี่นะ ติดไฟแดง เป็นยังไงคะ สวยงามไหมคะ ฟินแลนด์หน้าหิมะจ้า เบิ่งให้เบิ่งความสวยงามพี่น้อง ให้ดูความสวยงามในประเทศฟินแลนด์หน้าหิมะตกนะคะ สวยงามอลังการ พี่น้องจ้า สวยงามมากเลย สวยงามมากๆ เห็นไหมเห็นไหม ว้าว กระส สวยสวยสวย เกานิดเกานิดสวยนะ เห็นว่าพี่น้องพูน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  เห็นไหมจ้าหิมะขาวไปหมดเลยนะ สวยงามเลยนะคะ สวยงามมากเลยจ้า อืม สวยงามจริงๆ ขาวไปหมดเลยพี่น้อง ขาวไปหมดเลย อันนี้ถนน ถนนก็ยังเป็นถนนลื่นอยู่นะ ถ้าขับเร็วก็จะลื่นนะคะทุกคน ถ้าเหยียบเร็วก็เบรกเร็วก็จะลื่นจ้า อันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ให้เบิ่งความสวยงามพี่น้อง ความสวยงาม ข้างทางนะคะ ให้เบิ่งวิวข้างทางพี่น้อง ขาวไปหมดเลยนะคะ อันนี้ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเป็นทุ่งทุ่งนาข้าวนะคะ ข้าว ข้าวบาเล่พี่น้อง นี่จ้า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากจ้าทุกคนจ้า สวยงามไปหมดเลยทุกคน อันนี้เป็นทุ่งหิมะจริงๆเลยจ้าเห็นบ้างพี่น้องเห็นบ้าง พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า จ้าจ้า